สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมเดินอยู่ริมถนนวิทยุ ด้านหน้าก็เป็นแยกสารสิน จุดตัดถนนวิทยุกับถนนสารสิน ก็มีสะพานลอยข้ามถนน หรือก็คือสะพานเขียว ซึ่งต่อเชื่อมจากสวนลุมพินีตรงแยกสารสิน ก็จะมีทางเดินยาวๆ ไปจนถึงสวนเบญจกิติ ขณะนี้ก็กำลังมีการปรับปรุงสะพานเขียวที่ก่อสร้างมาอย่างยาวนาน เพื่อให้ดูสวยงามทันสมัย และเหมาะสมกับทุกๆคนสามารถเข้าใช้พื้นที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการ ตรงนี้ก็จะมีการก่อสร้างลิฟท์โดยสารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโครงเหล็กนะ หรือว่าปล่องลิฟต์นะครับ บริเวณทางแยกสารสินคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินดูโครงการปรับปรุงสะพานเขียว สร้างทางเดินทางจักรยาน ตั้งแต่ช่วงแยกสารสินจนถึงถนนรัชดาภิเษกสำหรับสะพานเขียวนะครับ ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตปทุมวัน และก็เขตคลองเตย ผมจะพาดูตั้งแต่บริเวณแยกสารสินถนนวิทยุจนไปถึงถนนรัชดา โดยทางผู้รับจ้างนะครับ ได้เข้าดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ สะพานคนเดินข้ามเชื่อมสวนลุมพินี และสวนเบญจกิติ ก่อสร้างทางลาดสำหรับรถเข็นคนพิการ ทางจักรยาน และก่อสร้างสะพานส่วนต่อขยาย เชื่อมถนนรัชดาภิเษก รวมถึงปรับปรุงภูมิทัศน์บนทางเดินทางจักรยาน ปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทาง งานปรับปรุงภูมิทัศน์ทางคนเดินทางจักรยาน บริเวณแยกสารสินไปถึงถนนรัชดาภิเษก รูปแบบก่อสร้างก็จะเป็นสะพานคอนกรีต มีความยาว หนึ่งจุดหก กิโลเมตร มีความกว้างเฉลี่ยนะครับ สามถึงเจ็ด เมตร โดยมีจุดเริ่มต้นบริเวณแยกสารสิน ข้ามทางด่วนเฉลิมนคร เข้าเชื่อมสวนเบญจกิติ ต่อขยายไปจนถึงถนนรัชดาภิเษก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดก่อสร้างทางลาดนะครับ ซึ่งเป็นงานก่อสร้างใหม่นะ เมื่อก่อนก็จะเป็นบันไดทางลงนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะ จนถึงตรงแถวทางด่วนเฉลิมพระนครนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีงานก่อสร้าง เราจะไปนะครับ เราต้องเดินลงพื้นด้านล่างนะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็เริ่มก่อสร้างตั้งแต่แยกสารสินจนไปถึงทางด่วนเฉลิมพระนคร คาดว่าตรงนี้นะครับ อีกไม่นานก็คงจะเปิดให้ประชาชนนะครับ ได้ใช้เดินนะ ซึ่งจะเป็นทางเดินแบบลอยฟ้า พร้อมทางลาดนะครับ สำหรับรถเข็นคนพิการก็ต้องเดินจากด้านล่างนะครับ เดินยาวๆมาเลยนะ ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้นะครับ สำหรับทางเดินที่เป็นลอยฟ้า เราก็เดินด้านล่างมา แล้วก็มาขึ้นอีกทีก็ตรงแถวทางข้ามทางด่วนเฉลิมพระนคร นี่แหละครับ เดินขึ้นมาตรงบันไดนี่แหละขึ้นมา เพราะว่าเขามีงานก่อสร้างอยู่นะครับ ตั้งแต่ตรงที่ผมยืนตอนนี้ก็คือบริเวณแถวทางข้ามทางด่วนเฉลิมพระนครนะครับ ก็ไปจนถึงแยกสารสินตรงจุดที่ผมถ่ายตอนแรกเลย ก็เดินขึ้นมาข้างบนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีงานก่อสร้างอยู่ มีอุปกรณ์อะไรมากมายเลย ตอนนี้เขาปิดทางเดินอยู่นะครับ แต่ว่าเราสามารถมาได้โดยเดินพื้นด้านล่างมาตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้างในระยะที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วงแยกสารสินจนมาถึงทางด่วนเฉลิมมหานคร ก็คาดว่านะครับ อีกประมาณเดือนสองเดือนน่าจะเสร็จนะ น่าจะพอที่จะเปิดให้ประชาชนนะครับ สัญจรได้ตรงนี้ก็เป็นทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ถัดมาทางซ้าย ก็เป็นสกายวอล์กเป็นสวนที่ทางการรถไฟเขาสร้างไว้นะครับ ก็ยาวมาตั้งแต่ตรงถนนสุขุมวิทนะ จนมาเชื่อมกับถนนพระรามที่สี่ แล้วก็ด้านซ้ายสุดนะครับ ก็คือถนนดวงพิทักษ์ ตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้างในช่วงที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีงานปรับปรุงนะทางเดินนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ช่วง ทางด่วนเฉลิมพระนครนะครับจนไปถึงสะพานข้ามคลองไผ่สิงโต ก็เป็นทางเดินนะครับที่เหมาะสำหรับ ทางคนเดินทางจักรยานและรถเข็นคนพิการ จะมีการติดตั้งลิฟต์โดยสารบริเวณแยกสารสินและก็ตรงถนนรัชดา มีจุดเชื่อมบริเวณสวนลุมพินี แยกสารสิน ถนนดวงพิทักษ์ สุขุมวิทซอยสี่สุขุมวิทซอยสิบสวนเบญจกิติ และก็ถนนรัชดาภิเษก การปรับปรุงก่อสร้างสะพานเขียวเพื่อให้มีประโยชน์ต่อผู้พิการผู้ใช้รถวีลแชร์และผู้ใช้รถจักรยาน จุดปรับปรุงหลักก็คือทางลาดนะครับปัจจุบันก็มีความชันนะก็จะปรับปรุงให้มีความสะดวกและสวยงามมากยิ่งขึ้นโดยการปูพื้นด้วยหินแกรนิตที่มีความทนทาน เคลือบทับด้วยวัสดุอะคริลิกและกรวดป้องกันการลื่นล้มระหว่างปั่นจักรยาน พร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างและเก้าอี้นั่งพักเป็นระยะตลอดเส้นทางรวม หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้างในระยะที่สามนะครับ ก็ตั้งแต่สะพานไผ่สิงโตจนไปถึงถนนรัชดาภิเษก สำหรับงานก่อสร้างในระยะที่สามนะครับตอนนี้งานก่อสร้างเสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เปิดให้ใช้ทางเดินนะครับเขามีแผงเหล็กกั้นอยู่นะ ผมดูแล้วมีติดไฟฟ้าส่องสว่าง ราวกันตกแล้วก็ปูพื้นเรียบร้อย เท่าที่มองด้วยตานะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะ คิดว่าคงจะเปิดในเร็วๆนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมตั้งแต่ช่วงสะพานข้ามคลองไผ่สิงโตจนไปถึงถนนรัชดาภิเษกก็เป็นทางเดินที่สร้างใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ปรับปรุงนะเป็นการสร้างทางเดินใหม่ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนื่องจากที่ผ่านมานะครับ ก็มีปัญหาติดการก่อสร้างโครงการอื่นนะครับซึ่งมีการพร่องน้ำเพื่อการก่อสร้าง ทำให้โป๊ะเรือนะครับที่ตอกเสาเข็มโครงการปรับปรุงสะพานเขียวไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ ก็จึงทำให้งานล่าช้าไปในช่วงแรกนะครับ โดยแผนปรับปรุงเส้นทางก็แบ่งออกเป็นสามช่วงก็คือช่วงที่หนึ่งจะมีระยะทางเจ็ดร้อยเมตรช่วงที่สองมีระยะทางหกร้อยเมตรและช่วงที่สามมีระยะทางสามร้อยเมตร ออกแบบให้มีเลนจักรยานมีทางเดินทางวิ่ง และผู้พิการสามารถใช้ร่วมกันได้ คาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้การก่อสร้างในระยะที่สามนะครับช่วงคลองไผ่สิงโตมาถึงถนนรัชดาภิเษก ก็น่าจะเปิดให้ประชาชนนะครับได้ใช้ในช่วงเดือนตุลาคมนะ ในระยะที่หนึ่งนะครับ ตรงแถวๆสวนลุมพินีแยกสารสินจนมาถึงทางด่วนเฉลิมนคร งานก่อสร้างตอนนี้ก็คืบหน้าไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็จะมีการติดตั้งลิฟท์โดยสารนะครับ ภายในเดือนตุลาคม คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ผมเดินมาถึงถนนรัชดาภิเษกนะครับ ก็เป็นจุดงานก่อสร้างในระยะที่สามนะ งานก่อสร้างงานปรับปรุงนะครับก็มีทั้งหมดสามระยะ ตั้งแต่ช่วงสวนลุมพินี มาจนถึงถนนรัชดาภิเษก หากมีความคืบหน้านะครับจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ